ครับสวัสดีพี่น้องที่เคารพอย่างยิ่งครับ กับผมนายวินัยศรีลาเริงนายกสมาคมหนังสือพิมพ์สื่อสารมวลชนบก.เจ้าของพลังไทยนิวไรท์และทันข่าวการเมืองนิวทีวีออนไลน์ครับ วันนี้ถือเป็นเรื่องดีสำหรับการที่ ได้ไปเสนอข่าววันนี้นะครับคลิป ที่ยิ่งใหญ่คือข่าวของการบุญการกุศล ซึ่งเป็นการทำบุญกฐินสามัคคียิ่งใหญ่จริงครับ โดยการนำของมาริต้าเพชรประโคหรือน้องโย นะครับน้องโยมาริต้าชื่อเพราะเป็นสตรีหญิงที่ นำสิ่งดีๆให้กับ ชาวไทยและก็หลายๆประเทศโดยเฉพาะประเทศกัมพูเชียหรือเรียกว่ากัมพูชานะครับโดยมีการเชิญท่าน พระองค์เจ้า ศรีสุวัสดิ์ ดาราสิงห์เรียกได้ว่าท่านองค์เจ้าศรีสุวัสดิ์ดาราสิงห์วันนี้ท่านก็ได้โชว์ฝีมือ ทั้งการแสดงร้องเพลงนะครับวันนี้เป็นคลิปแรก แล้วก็ได้มีการเชิญท่าน พลโทชัยสิทธิ์ ชินวัตรประธานฝ่าย คฤหัสถ์นะครับซึ่งท่านก็มา แล้วก็ท่านกำนันปอหรืออดีตรัฐมนตรีเจ้าของแป้งมันเอี่ยมผลอุตสาหกรรมเสริงสางหลายๆท่านนะครับเดี๋ยวดูในคลิป วันนี้ถือว่าเป็นการเชิญดารา นะครับไปโดยเฉพาะคุณปานหรือถั่วและซึ่งกับผมเคยร่วมการแสดงเป็นแสดงมายากลมา เมื่อสมัยก่อนหลายสิบปี นะครับก็เจอกันข้าหน้าคาตากันนะ คือน้องของบ้างคณะน้องชวนชื่นบ้างหลายๆท่าน มาร่วมบุญจนจบนะครับมีกระบวนแห่ช้าง นะพระองค์เจ้า นะครับเป็นผู้ที่ร่วมให้เกียรติกับน้องโยขึ้นบนช้างหลังช้างของขบวนแห่ช้างใหญ่ที่ อ้อมมาหมู่บ้าน ซึ่งเป็นหมู่บ้านอังกลวงตำบลสูงเนินอำเภอหนองอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งเราทอดจังหวัดบุรีรัมย์มาอำเภอกระสังหรือเรียกว่าบ้านอังกลวงวัด พนมดิน สุวรรณาราม วัดพนมดินสุวรรณารามจึงเป็นวัดที่ยังขาดหลายๆอย่างนะครับการสร้างอุโบสถเนี่ยมันสำคัญเราเลยร่วมสร้างอุโบสถหลังใหญ่ นะอยู่ในกลางเลยเดี๋ยวจะดูวิธีมวยดูอะไรต่างๆตามคลิปวันนี้ผมขอเพียงให้แจ้งประมวลภาพไปไม่ต้องบรรยายอะไรมากมายซึ่งผมก็ได้รับเกียรตินะครับร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพร่วมกันกับในนามสมาคมหนังสือพิมพ์สื่อสารมวลชนซึ่งกระทันหันในการที่ได้บอกข่าวสารกันนะครับก็ขอฝากบุญครั้งนี้โดยเฉพาะที่เราลืมไม่ได้ก็คือน้องโย นะครับเรียกง่ายๆนะครับเราก็ยังถือว่าเป็นสตรีที่ใช้ได้ดีมากเลยตั้ง5ประเทศเวียดนามพม่า กัมพูชาประเทศลาว ซึ่งเราก็ได้สัมผัสให้การต้อนรับนะครับก็ขอบอกงานบุญครั้งนี้ถือว่าท่านได้ทำบุญถูกต้องและยิ่งใหญ่จริงๆครับก็ขอดูคลิปทั้งสองคลิปข่าวนะครับพลังไทยนิวและก็ทันข่าวครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พระครูสิริปริยัตินิทานสิรินั้นแสดงว่าพระเพื่อนนั้นเป็นพระมหาปรริญญา
ครับตอนนี้เราเข้ามาช่วงวัดครับ ช่วงเช้า นะครับก่อนที่จะมีขบวนแห่ ช้างในช่วง3 โมง
ปริญญาเนี่ยมีทั้งปริญญาฝั่งไทยและปริญญาฝั่งกัมพูชานะ
ตอนนี้ประมาณสัก2 โมงอยู่นะฮะหรือว่า นะครับ
แต่พระคุณหลวงพ่อนั้นเป็นมหาปริญญาห้าประโยคฝั่ง
ทางนายกนะครับ ด้านหลังนะเจ้าวาด นะ
ประเทศไทยมีความรู้ระดับปริญญาโทนะเป็นเจ้าคณะตำบลสูงเนินเป็นพระบูชาซึ่ง
เจ้าวาด ก็เลยเข้ามาแล้วนะครับในนามนายกสมาคม ได้ร่วมทำบุญกับน้องโย นะครับกลุ่ม
หลากหลายรูป
นะครับกลุ่มของพวกเราเป็นกลุ่มสะพานบุญ
คณะสงฆ์ในตำบลสูงเนินที่
บุญห้า
มีความเจริญรุ่งเรืองใน
แผ่นดินห้านางฟ้านะครับ ครับตอนนี้ขบวนช้างกำลังเคลื่อนตัวมาแล้วนะครับ เคลื่อนตัวมาแล้วนะครับ เป็นขบวนช้างโดยมีน้องโยกับฟ้าชายนะครับ ก็เป็นขบวนที่เข้าสู่ที่จะทำพิธีถวายกฐินนะครับในช่วงบ่ายนะครับ
จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยที่โต๊ะหมู่บูชากราบเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ
นี้เป็นของบริสุทธิ์ ดุจเลื่อนลอยมาโดยนภาอากาศ แล้วแลตกลงในที่ประชุมสงฆ์ จะได้จำเพาะเจาะจงลงว่า เป็นของพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งก็หาไม่ได้ แม้มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่า พระสงฆ์ทั้งปวงยอมอนุญาตให้แก่ พระภิกษุรูปหนึ่ง เพื่อจะ กระทำ เพื่อจะทำซึ่ง กฐินภารกิจตามพระบรมพุทธานุญาต และมีพระอรรถกถาจารย์ ผู้รู้พระบรมพุทธาธิบาย สังวรณาไว้ว่า ภิกษุรูปใด ประกอบด้วยศีล สุตตาธิคุณ มีสติปัญญาสามารถ รู้ธรรม8ประการ มีบุพกรเป็นต้น ภิกษุรูปนั้น จึงสมควร เพื่อจะกระทำกฐินภารกิจ ตาม พระบรมพุทธานุญาตได้ บัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวง จะเห็นสมควรแก่พระภิกษุรูปใด จงพร้อมกัน ยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปนั้น เทอญ
สังสบริวารทั้งปวงนี้ ข้าพเจ้าพิจารณา เห็นสมควรแก่ พระภิกษุโยธินธรรมวิริโย เป็นผู้มีสติปัญญา สามารถ เพื่อกระทำ กฐินภารกิจ ให้ถูกต้องตาม พระบรมพุทธานุญาตได้ ถ้าพระภิกษุรูปใด เห็นไม่สมควร จงทักท้วงขึ้นในท่ามกลางระหว่างสงฆ์
นะฮะ เชิญรับเลยครับเชิญรับ บอกนะ อีนี้ ชาย หรือ และท่านใดที่จะร่วมบริจาค ใครร่วมบริจาคครับ ใส่ซองบริจาคกันนะครับ บัตรเจ้าทองสุรุ่งเห็น